สวัสดีครับ
ออกเดินทางสักนิดก่อน
สอแบตเตอรี่โคราชนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับ Mazda สองนะครับ เป็นระบบ
ให้ได้
i start i stop นะครับ
พักผ่อน
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับนะครับเราต้องสำรองไฟก่อนนะครับอยู่ด้านใน
แล้วค่อยกลับไป สู้กับงานกับเงินกับความรัก
โอ บี ดี นะครับ
ที่ไม่มีใครเขาคอยเข้าใจ
ใช้เบอร์สิบสองตัวนะครับ
นะ
การถอดนะครับ
ถ้าอยากจะพั
เราถอดที่
ก
ขั้วลบก่อนนะครับ
ก็พักเลยตอนนี
ส่วนการใส่นะครับ เราใส่ที่ขั้วบวกก่อนนะครับ ซี เอส แบตเตอรี่นะครับ คิว แปดห้า สิบสองโวลต์เจ็ดสิบแอมป์นะครับ Maintenance ฟรีรองรองรับระบบนะครับ
ออกเดินทาง
Start Stop นะครับ
ไปทุกที่ที่ใจ ต้องการ มีแค่เธอกับฉันเท่านั้น ไปทุกที่ที่มีทางไป
แล้วเรามาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ เช็คระบบไดชาร์จกันนะครับ ชาร์จนะครับจะชาร์จตั้งแต่ สิบสามจุดสี่ ขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน สิบสี่จุดแปด โอเคครับ สิบสามจุดห้าสาม นะครับ สิบสามจุดเจ็ดสาม นะครับ รอบเดินเบานะครับ ถือว่าปกติ ขอฝากร้านสอแบตเตอรี่ไว้ด้วยกันนะครับ ร้านอยู่ติดกับศาลเยาวชนนะครับหมุดที่สอแบตเตอรี่โคราชนะครับ จะเจอร้านเราในทันทีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ